เอานี่ก็พยายามมองก่อนครับใส่มองไว้เลยก็หว่านแห จะสิถืออย่างยังได้นี่ หารุ่นเบิ่งครับ ไม่เอี่ยมแกะกล่องเลยนั่น นี่ นี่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  เห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งตัว นั่นแล้ว สองโอ้ นี่ อันนี้ปลาหมอ ปลาเข็งนะ ปลาเข็งปลาเข็ง ไอ้ตรงนี้สแมนถืออีกแบบนี่อู้
ถูกบ่
อู้ปลาคุยลำ งามๆดี มือนี้นั่น มือนี้วานแหกับมาโน่นั่นข้างหน้าเนี่ยลอยอยู่ ปลาสูดปลาสูด นี่ เออมือนี้หากินมันเนี่ย หว่านแหกับมันใส่มองก็คือ นี่ นี่แหละที่ว่ามันเห็นมันใส่แล้วมันดิ้นอยู่ มาทางเลิกถึงบ่ถึกว่ะ ใส่บางนี่ก็ถึกอีกบ้านนี่ ถึกแล้วยังคือจังดิ้นอยู่นี่
โอ้ย
โอ้ คือโอ้กันใส่สุดมองไปมันกับพ่อได้ ต้มอยู่ว่านี่ นี่ตรงนี้ก็ถึกแล้วนี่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  นี่ นั่นนั่นถ้าคุณก็เอาแล้วล่ะ นี่นี่ โอ้ นี่ นี่ก็คือมอง FC เป็นซื้อให้ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ ซื้อมาไม่แกะกล่องเลยครับซื้อแล้วก็มาใส่นี่ นี่ คือ ไปพี่ นี่
นี่ได้แล้ว
อันนี้ต้นน้อย ตัวน้อยแต่ใจใหญ่ครับถึงมองหางนี่ครับ
ปลาอย่างเนี่ย
ปลาเข็ง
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 ปลาเข็งคือปลาอะไรปลาหมอ
ปลาหมอ
อ๋อ
ไอ้มาเลิกๆคือจะหาย ป้าที่อยู่หลักคางดีกว่าหลายกว่า เออ วันนี้ โมดินหูเลยปลาตองหน่อย
ก็ต้องน้อย
ปลาตอง นี่บางนี่ก็ต้องซื้ออะไรนี่ เนื้อมันเข่งๆแบบนี้แม่นบ่
เห็นปะ
โอ้บ่แม่นฮะแม่นเอ้ยโอ้ปากขะแยง
เอ้ยโอ้โห
ปากขะแยงตัวนี้
ไม่ แม่นบอ
แม่น
เอาใหม่ดิ
ปลาขะแยงปลาเนื้ออ่อน
ไม่ใช่อันนี้ปลาเสียม
ปลาขะแยงนี่
ปลากระแยงเออปลากระแยงเนาะ
ปลาขะแยง
อ๋อ
ปลาขะแยง โอ้ปิดใหม่ว่าแต่ตึกเปล่านี่ นี่ใหม่ตัว
วันนี้ทำไมหมานแท้
ฮะ
หมานแท้วันนี้
วันนี้ มันหมาน ก็ไม่บ่
แม่นบ่
เนี่ย เดี๋ยวสิมุด ก็ไม่
อ๋อ
ดึงยานมันขาด
อืม
ของไม่ เฮ้ยเท่าไหร่ เออปลาตอง นี่คือปลาตองน้อย โอ้กันใส่ตื้นๆข้างๆที่ถึกดี
เออทีดีนะ
ถึกดีกว่าใส่ลึกนั่น เออป้าเขาฟัง มาทั้งลึกบ่ใครเห็นเหรอ นี่โอ้ยมันอยู่ทางใต้เขาบ่เห็นมัน ฮะ ถึกแน่อยู่นี่ ปลาเข็ง ก็พอได้ต้มอยู่นี่ โอ้ปลาตองหลายเนาะปลาตองหน่อยแล้วเนี่ย
วัดไปไทยล่ะ วัด
พาทางพี่บ่เห็นว่ะ
<laughs>
มื้อนี้ก็ยามมองก็ถึกดีดี มื้อนี้ก็สามารถปลด ต้มกินเลยครับ
กินข้าวปลาครับมื้อนี้
ข้าวปลา โอ้ได้หลายตัวเนี่ย
เอ้ยน้อยแต่ลายของว่าน10เท่า
เออได้ตั้งปลามองมานี่
เออ
แต่ว่านแฮก็ได้หลายอยู่
หลายสองลูกบ่
โอ้มองไม่นี่มานี่ลีวะ
ไปใส่นมกุ้งนี่คือว่าปลาขาวมันหลาย ใส่ในโค้งมันลูกเด็
ฮะ
ใส่ในโค้ง
โอ้มัน กุดมันใส่หลายหรอ
ไปจากเขา ไปไล่เอา ตะเล็กไปไล่เอา ใส่ในโค้งกับแท่งแท่งแท่ง ไปใส่ป่าโค้ง
โอ้ปลาเค็งที่ไปปลดยากขาดมองเลย
หาลายมันเลย มองอ่อนมันก็ดึงขาด ใส่ซี่ถึงไม่ปลดได้บ่ลูกแกะมุดได้
เออ ปลาให้เออไม่ให้ไม่
เออไม่ปลดยากกว่า
เราไม่ เป็นสนิม
มองว่าเองหลายมองดี
ได้หลายอยู่แล้วน่ะ
นี่ครัวบ้านผมนะครับ
ปลาเค็งเนี่ย
ได้เยอะกว่าคนผม
โอ้โหพี่เสือ กลับบ้านเฉยเลย โอ้ยปลดไม่ได้แล้วทีนี้ต้องไปปลดบ้าน
ปลดบ่ได้หรอกของหลาย
โอ้ย
ให้เขาช่วยปลด
เอาไปคิด ต้อง โอ้มองทีมอง
โอ้โห
30วัน
ทำศูนย์
ไปปลดอยู่บ้านนะครับปลดโดย
โอ้ย ถ้ามันไกลบ้านนู่นแล้ว
นี่สิแม่นใส่หม้องสองหาลูกเนี่ยปลากระเดียงอยู่นี่ หม้องสองหา
นี่อันนี้ก็ปลาคุล่ามตัวนี้ใหญ่ดี ที่ศูนย์
ผมเล่าเขาบอกว่ามีป้าวะเขาบอกว่าเนาะ
โอ้ยเขาว่าผม
เขาว่าบ่มี
ตอนเขามา
เขาว่าแต่ปลาโค
ไปสอน แล้วก็คนหูนะโอ้
เข้าเหียก็รู้ดู ลงหา
โอ้สิติด ไม่แล้วทางใต้เนี่ย
เอ๊ะ ว่าไปปวดอยู่บ้าน
แต่ใบใหม่มันสิเป็นหยัง แต่คอยไปปลดอยู่บ้านอีก